คืนเรื่อยเรื่อยเรื่อยติด
กะสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีเบิดทุกผู้ทุกคน บ่ว่าพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยเนาะหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ บาวี Channel เนาะมื้อนี้ก็บาวีก็สิได้พาพี่พาน้อง มาหาสาวแม่ฮ้างน้อยเนาะ แม่ฮ้างลูกหนึ่งแหละพ่อแม่พี่น้อง ไป
วันพระมันบ่อย่างเนาะ
ไปรับไปชมกันเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
ไปกินกาแฟ
แบบทันเปิด โอเคพี่น้อง
โอเคสบายดี
สบายด
กับสาว
สวัสด
สบายดี
วันี
ี
สบายดี ขออนุญาตถามชื่อเสียงของสาวเพิ่นอีกครั้งเนาะพี่น้องเอ้ยชื่อสาว
โดย สาววัน
สาววัน เนาะอายุจักปีก็นี่
เซาเก้า
สาวเก้าปี
โดย
อืม
อืมครับสองปี
อายุสาวเก้าปีซ้ำกับบ่าวบอย
แม่น
อยู่เฮือน นี่เฮือนเจ้าบ่
โดย
อยู่กันจักคนนี่
สี่
อ๋อสี่คน
โดย
มีพ่อมีแม่ มีน้อง
โดย โดย
อืม
มีแม่มีน้อง เคยได้ยินว่าเปิดใจบ่
โดย
อ๋อเปิดใจ แบบว่าหาคนคุยบ่หรือว่าจั่งใด
ก็หาคนคุย
หาคนคุยซื่อๆบ่ได้อยากได้
โดย
คู่ชีวิตบ่
ก็อยากได้อยู่ ถ้ามันถูกก็เอา ถ้าบ่ถูกใจก็บ่เอา
อ๋อ
โดย
อืม
ก็คือเมื่อก่อนนี่ก็เจ้าก็เคยสร้างครอบครัวมาก่อนแม่นบ่
โดย
อืม อยู่กันมาจักปีล่ะ
ได้ห้าปี
ห้าปี
โดย
โอ้ถือว่าโดนจนสมควรเนาะ
โดย
ผู้
มีลูกแล้วบ่
มีลูกผู้หนึ่ง
อยู่ในบ้านนี่บ่ผัวนะ
ผัวเป็นคนไทย
โอ
อ๋อ
้ อดีต บ่าวไทย
อดีตสะใภ้ไทย
โดย
สะใภ้ไทยอดีตสะใภ้ไทยพี่น้อง
อืม
อยู่ห้าปีนี่เคยเคยอยู่พุ่นบ่เคยอยู่กับผัวพุ่นบ่
โดย โดย
อ
อ๋อบัดืเลิกกับผัวได้มาอยู่บ้าน
ม
โดย
ลูกเด้จ้ะ
อยู่กับสามี
อยู่กับ
อยู่กับผัว
อ๋อ
สามีหรือว่าอยู่กับผัวอยู่ทางไทย
อยู่ผัวเนี่ย
โดย
เป็นคนจังหวัดไรผัวนี่
จังหวัดอุบลราชธานี
โอ
อ๋อ
จังห้วัดอุบลราชธานี เพิ่นเฮ็ดหยังอั่นอยู่ในเรือนปู่เรือนย่าอยู่พุ่นหั้นน่ะ
โดย
เฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน
ก็
เฮ็ด
เฮ็ดกับข้าวกับน้ำก็
โอ้
เอาลูก
ตอนเจ้าอยู่ตอนนั้นนะ
โดย
อืม
อืม
แบบเป็นจั่งใดสาเหตุเรื่องราวคือว่าได้ หย่าร้างกัน
ก็เว้าบ่เข้าใจกันก็เพิ่นก็เที่ยวแต่ตีหั้นนะ ก็เลย
เพิ่นเพิ่นตีเจ้านะ
โดย
อืม
จักปีผัวจัน อายุเพิ่น
สามสิบสี่ปี
สามสิบสี่ปี
อ๋อ
โดย
ตอนนั้น ตอนนั้นเพิ่นสามสิบสี่เจ้าก็สิตกอยู่ประมาณ
โดย
ซาว
เจ้าหา ตอนนี้เรายี่สิบเก้าเด้
ซาวสี่ซาวสี่ปีบ่
ตอนนี้เรายี่สิบเก้าปี
อืม เราหย่ากับผัวห้าปีเด้ก็ตกอยู่ซาวสี่ปี
แม่
พี่น้อง อืมเพิ่นมีแต่ตี
โดย
อืม
แบบลูกนี่เพิ่นบ่ให้เอามานำบ่คือว่าแนวใด
เพิ่นกิน
เพิ่นบ่ให้เอามา
อ๋อ
ก็เลยบ่ได้เอามาโดย
อืมผู้ชายหรือผู้หญิงลูกเจ้า
ผู้หญิง
อืม
ลูกสาวเด้น่ะเนาะ
โดย
ก็ได้ติดต่อโทรหาลูกอยู่บ่
ช่วงแรกแรกก็ติดต่ออยู่ แต่ว่าพออยู่นานนานแล้วก็จิตใจมันก็ปกติก็บ่ค่อยติดต่อนะ
อืมบ่ติด
ก็ติดต่ออยู่แต่บ่แม่นว่าบ่ติดต่อ
แต่ว่าแต่ก็ว่าโดนๆจั่งติดต่อไปเนาะ
โดย
อืมจั่งใดก็ลูกเรา
โดย
อื
แบบยังห่างๆยังรู้จักแบบช่องทางการติดต่อกับเพิ่นอยู่
ม
โดย
อ๋อ จักปีแล้วก็ลูกเจ้ากินเจ้าว่า
สาม
สามปี
โดย
สามปี โดยลูกสาววัน
แม่น
แล้วเราก็ติดต่อหาเพิ่นนำได้นำเพิ่นจั่งจื่อเราเนาะ คำโดนๆไปเพราะว่าตอนนี้เพิ่นยังน้อยเด้
แม่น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 
โดย
สมมุติว่าเปิดใจนี่ สมมุติว่าบ่าวไทยสิมาจีบมาลมมาโอ้มาลมอีก เจ้าก็สิ จีบอยู่บ่
ได้
เจ้าบ่ย้านเพิ่นอีกบ่
ก็มันก็บ่คือกัน
อ๋อ
มันก็คนละคน
อ๋
อ
โดย
ื
อ
ม
ก็ความหมายก็คือ คนแต่ละคนบ่ได้ว่า
แม่น เหมือนกัน
อ่าแม่นชั่วไปหมดทุกคนหรือว่าดีไปหมดทุก
แม่น
โดย
คนเนาะ
แม่น
โดย
ยกประเด็นขึ้นมาแบบนี้พี่น้องเอ้ย
โดย
น้องเพิ่นก็ แบบว่ายินดีคุยหมดถ้าว่าถูกใจก็ยิน
ได้ โดย
พร้อมที่จะสร้างครอบครัวใหม่หั้นล่ะ
โดย
แบบแนวคิดนี่แบบว่า ว่าอัน หลักๆนี่แบบว่าอายุอานามนี่ ยังสิเอาแบบรุ่นเก่าบ่รุ่นเดียวกันบ่คือว่ารุ่นใหญ่รุ่นหยังบัด
ก็ประมาณสัก สามสิบปีหรือสี่สิบปีก็ได้
สามสี่สิบก็ได้
อ๋อ
โดย
ถ้าห้าสิบนี่บ่เอาบ่
บ่รู้ก็ต้องเบิ่งกันก่อน
อ๋อแบบว่า
อ๋อ
ยังบ่รู้ว่าสิเอาส่ำใดเนาะ
โดย โดย
แต่ต้องคุยกันก่อนหั้นนะ
โดย คัน
อืม
บางเทื่อ
เว้าเว้าถูกใจกันก็อาจจะ
อ๋อ
อาจจะเอา
โดย
อาจจะลงเอยกัน
อืมอ๋อ แม่นอาจจะเอากันได้ไปกันได้
ง่ายๆพี่น้องเอ้ย
โดย
ลองเบิ่งกันไปก่อนเนาะ
โดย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 
โดย
อืม
ต้องเบิ่งก่อนมีใช้โทรศัพท์โทรศัพท์อยู่บ่ตอนนี้
ใช้อยู่แต่ว่า
ใช้อยู่เนาะ
เพิ่นก็มีเฟซอยู่เดะล่ะ เอานำเพิ่นก็ได้
อื ม
โดย
เราก็สิได้ไว้ขอ LINE ขอ เฟซเด้เนาะ ช่องทางการติดต่อเด้
โดย เพิ่นมีอยู่ รายละเอียดบ่
อืมเดี๋ยวให้อ้าย
เพิ่นมาถ่ายจักเทื่อนั่น
จักเทื่อแหละได้สองเทื่อแล้วมั้งสามเทื่อที่สามแล้วนี่
อ๋อแล้วมีอั่น
เทื่อที่สาม
โดย
คนติดต่อกันเข้ามาหาเจ้าอยู่บ่
ก็มีอยู่
หลายคนอยู่บ่
ก็บ่หลายดอกเออ
อ๋อ เจ้าสิรับไหวอยู่บ่นี่รับเพื่อนหั้นนะ
อืม
<laughs> ได้
ได้เนาะ
ได้โดย
เอฟ ซี ไทเฮาแฮ่งโหดเนาะเนาะตู้เนาะ
เป็นหยังหลายอยู่เดะว่าได้ถ่ายไป
แม่นเพิ่นอยากคุยกับสาวลาวหลายอยู่เดะ
แต่ว่าสเปกแม่นหยังนี่บ่ได้มีสเปกที่วางไว้บ่
บ่วางไว้ <laughs> สเปกนี่คือแบบบ่รู้ว่าคันสเปกนี่มันมันเว้าบ่ถูกเพราะว่าย้านเอาไปแล้วมันก็บ่เข้าใจกันจั่งซี้นะ
อืม แบบว่าเราวางไว้หรือว่าตั้งกฎเกณฑ์ไว้ก็
อืม
บ่ได้ใจเราเนาะหรือว่าตามสเปกเราหั้นนะพี่น้องเอ้ย
โดย โดย โดย
อืมบ่อยากเว้าเลยเรื่องสเปก
บ่อยากเว้าเลย
เว้าง่ายๆแบบว่ามีแต่ว่าคุยกันเข้าใจกันน่ะพอ
โดย
รู้จักอันซึ่งกันและกันแบบว่าไปเล่นไปหัวแบบคนเก่าเพิ่นมักห้ามมักหึงอยู่บ่การที่ไปเล่นไปหัวนำหมู่นำหรือว่าเป็นงานเป็นเวียกเป็นงาน
เพิ่นก็แบบหึงอยู่แต่ว่าก็บ่ถึงกับออกอาการแบบนั้น
อ๋อ
โดย
เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> มาอยู่บ้านนี่ได้ได้จักปีเกาะ
มาอยู่บ้านได้สี่เดือนแล้วสี่เดือนสิห้าเดือนนี้ล่ะ
สี่เดือน โอ้
โดย
อ๋อตอนเลิกกับผัวนี่คือว่า
ไปเฮ็ดงาน
ไปเฮ็ดงานบ่
ไปเฮ็ดงานต่อก็ยังบ่ทันได้กลับมาเลยเนาะ
อืม
โดย
อืม
อาจสิมาได้สี่เดือนห้าเดือน
โดย
เป็นจั่งใดล่ะคือกลับมาแบบว่าอยากมาเยี่ยมมายามบ้านเมืองนี่บ่หรือว่ามี
ก็ ก็อยากอยู่นำพ่ออยู่ <laughs> อยากอยู่นำแม่
อ๋ออยากมาใช้ชีวิตอยู่นำพ่อนำแม่ก่อน
โดย
อืม
บ่มีผู้อยู่นำเพิ่นบ่
บ่มีไผเลย
อืม
ก็ยังสิได้กลับลงไปอีกอยู่บ่หรือว่าไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน
คิดว่า <laughs> คิดว่าน่า
น่าจะได้กลับลงเนาะ
น่าจะ
อืมโดยพี่น้องเอ้ย
โดย
เพราะว่ามันช่วงหน้านี้มันก็เบิดเวียกเบิดงานแล้วเนาะบ้านเมืองเราเนาะ
แม่น
อืม
ก็เบิดเวียกเบิดงานแล้วมันก็คืออั่นมันบ่ค่อยมีแนวเฮ็ดนอกจากตัดอ้อยว่าซั่นซะ
อ
โดยแม่นื
ม
มันบ่คืออยู่ไทยเดะอยู่ไทยมันเวียกงานหลาย
โดย
แม่น
เจ้าเฮ็ดงานหยังอยู่พู้นตอน
ตอนช่วงนี้กลับมาแล้วก็บ่ได้เฮ็ดก็แต่ว่าช่วงนั้นหั้นก็เฮ็ดพวกซักผ้าโรงแรมจั่งซี้นะแบบผ้าปูโรงแรม
อ
อ๋อ
หั้นืนะผ้าปูโรงแรมกับ
ม
อืม
ผ้าเช็ดตัวจั่งซี้นะ
อ
อ๋อซักเครื่องพวกนั้น
ื ม
โดย
หาเก็บหาหยังเวลาเพิ่นออกเพิ่นเข้าแหน่เนาะ
โดยโดย
อ๋อทำงานอยู่โรงแรม
โดย
อื
อืมแบบ
ม
อืม
ปันพา
โดยโดยไปเฮ็ดงานอยู่พุ่นก็เลย
โดยโดย
เอ้ยไปเฮ็ดงานอยู่พุ่นก็เลยพ้อคนรักอยู่พุ่นอีกเนาะตอนน่ะครั้งแรก
โดย โดย
เป็นคนแรกบ่หรือว่า
พ่อกับพ่อกับอันเพิ่นนี่แม่นพ่ออยู่ไทยเพิ่นบ่
โดย
อ๋อไปเฮ็ดงานเฮ็ดเวียกพ้อกัน คือว่าพ้อกันทางโทรศัพท์
ก็พ้อกันอยู่บ่อนเฮ็ดเวียก
อืมเพิ่นเพิ่นก็จีบบ่
พอกันอยู่บ่ได้เรียก
โดย
อ่าจีบกันแซวกันไปก็เลยมักฮักกัน
แม่น
โดย
โอ
แม่น
้เนาะพี่น้องคบกันมักฮักกัน
ได้อันได้แบบว่าได้แต่งได้ขอกันนะบ่
บ่ เพิ่นว่าเพิ่นว่าสิมาขอแต่ว่าเพิ่นตีดุหลายก็เลยบ่เอา
อ๋อ
นะ
อืมเพิ่นทำร้ายร่างกายบ่อย
คือแบบตัดปัญหาว่า โดย
เพิ่นกินเหล้าบ่
กินแบบถ้ามีงานงานแต่งงานบุญจั่งซี้เพิ่นก็กินอยู่ แต่ว่า
อ๋อ
ถ้าปกติเพิ่นก็บ่กิน แต่แต่ว่าเพิ่นเป็นคนอารมณ์ร้อนนะ
อื
โดย
ม
เอ้าเพิ่นเพิ่นตอนที่ว่าเพิ่นตีเรานี่เพิ่นกินเหล้ากินหยังบ่
อืม
ก็มีมันมีบางส่วน
อื
อื
ม
ม
มีบางส่วนควบคุมอารมณ์บ่ได้เนาะ
โดย
แต่ผู้ดี
แม่
คนอารมณ์ร้อน
ผู้ดีและบ่ดีหั้นล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
เพิ่นตี
บ่แม่นว่าสิบ่ดีหมดแม่นว่าดีหมดไผคือกันอันนี้ก็ได้
โดย
แบบปู่ย่ามาหยังนี่
เนื่องจากเรา
ปู่ย่ามาหยังนี่เพิ่นก็
เพิ่นรัก
ได้นั่นอยู่บ่
เพิ่นรักเพิ่นแพงอยู่ปู่ย่า
อ๋อปู่ย่าเพิ่นรักเพิ่น
อ๋อ
อืมโดย
แพงอยู่ เรามานี่เพิ่นก็บ่ได้อยากให้มา
บ่ เพิ่นห้าม แต่ว่าเจ้าของก็ว่าอยู่บ่ได้แล้วก็เลยว่าเจ้าของไปดีกว่า เพิ่นก็ห้าม
อืม
เพิ่นบ่ให้ไป
อ
อ๋อ
ื ม
แบบว่าเราบ่ไหวเราอยู่เราบ่ไหวว่าง่ายซะ
โดย
อืม
โดย
มันหมดหมดความอดทน
อืม มันเรื่อยแหละเนาะ
อืม
โดย
โดยโดยโดย
ก็คืออยู่บ้านเราก็แบบว่าเมื่อยกินหมูเลยนะเฒ่าแก่เพิ่นใหม่เมื่อยกินหมูแล้วแบบว่าถ้าออกจากเพิ่นนี่ยังบ่ได้มีคนโอ้คนลมบ่
บ่
ก่อนบัดไปเฮ็ดงานเฮ็ดหยังน่ะ
บ่
บ่มีเลย
บ่
ว่าทางลาวเรานี่ก็บ่มีเลย
บ่
เออเจ้าก็ยังบ่เปิดใจหาไผ
บ่มี มันบ่มีผู้ใดลมนี่แหละ
อ
อ๋อื
ม
ยันว่ายันว่าเจ้ายังบ่เปิดใจแบบหาคนคบคนคุยเนาะ
อ๋อมีไผเรา
แม่น
การที่ว่าหาคนคบคนคุยนี่เราก็ต้องให้มันชัดเจนว่าซั่นซะ
ชัดเจน
แม่น
โดย
ก่อนสิ
ก็ต้องบอกเหตุผลทุกสิ่งทุกอย่าง
โดย
ลางเทื่อเพิ่นรับได้บ่หรือว่าเรารับเพิ่นได้บ่
โดย
แม่น
ก็ต้องอธิบายให้เพิ่นฟังคักๆเวลา
แม่นให้เข้าใจ
โดย
คุยกันทางโทรศัพท์ก็ได้เนาะ
อันนี้แบบขอแบบอย่าตีกับ
แม่น
ขออย่าตีหั้นนะแบบมัน
อ๋อ
มันกระทบ
ขอบ่ให้อัน
มันเจ็บ
กระเทือนแบบจิตใจหั้นนะ
มันเจ็บมันเจ็บใจนะ
โดย
อ๋อขออย่าตีเราว่าซั่นซะ
อืม
โดย
อืมอยู่นำกันได้ขอให้อยู่นำ
อืม มีหยังก็ให้บอกให้สอนกันธรรมดาเนาะ
พูด
โดย
แม่นใช้ด้วยเหตุผล
แม่น
โดย
เนาะบ่
โดย
อืม
เว้าด้วยเหตุด้วยผล
บ่ใช้ความรุนแรงต่อกัน
บ่ให้ลงไม้ลงมือเราก็สิอยู่ง่ายไปกันได้
โดย
อืม
ดูแลกันไปนะ
เจ้าเฮ็ดผิดบ่เพิ่นจั่งอันนั้นน่ะ ก็
สำหรับนี่ว่าบ่ได้เฮ็ดผิดหยังนะ
อ๋อ
คือแบบเจ้าของก็เฮ็ดกินเอาลูกจั่งซี้ บางทีก็แบบว่า แต่ว่าเจ้าของคิดว่าเจ้าของบ่ผิดนะ
อื
<laughs> เพราะว่าแค่
ม
แค่แบบกินข้าวกันจั่งซี้นะ แบบเรานั่งกินข้าวอะนะ
อ่า
เจ้าของก็เลยบอกว่าอย่าเอาพริก พริกหั้นจ้ำลงกับข้าว เพราะว่าสิป้อนลูกบ่ได้
อ๋
ส่ำนั้นล่ะ
อืม
อ
เจ้าของแบบย้านลูกกินบ่ได้หั้นนะ
อืม
ครับอ่า
สำหรับเจ้าของว่ามันบ่ผิดนะ
อ๋อ
อ่า
อื ม
ก็บ่ได้เว้าว่า โอ้ย ต้องใส่อารมณ์เดะ เว้าแบบปกติเลย
อื
อ๋อ
ม
อืม
แต่เพิ่นก็
แบบ
วู่วามขึ้นเลย
เออ แบบเพิ่นก็แบบวู่มวามขึ้นเลย เอาน้ำสาดใส่หน้าเจ้าของ โอ
อื้
ย
ม
อืมคนที่ว่าอารมณ์ร้อนเนาะ
คนอารมณ์ร้อนน่ะ
ร้อน
อืม
เว้าจั่งซี้ซะ
แบบว่าเราก็เมื่อยอดทนแหน่ถ้ามันเดือยมันเดิงหลายก็เนาะ
โดย
แม่น
แม่น
ความความอดทนนี่มัน
มัน มันแบบเรื่อยเรื่อยเรื่อยตีเราอยู่เรื่อยนะ
แม่น
เราก็เลยแบบ
อืม
ความอดทนมันอยู่ยากอะนะ
แม่นความอดทนนี่มันมีขีดจำกัดแต่ว่ามันเกินหลายก็มันจำกัดบ่อยู่
โดย โดย
แม่นแม่นแม่น
ว่าแต่โดนซ่อมโดนตีบ่อย
แม่นพี่น้องเอ้ยเราก็บ่ได้ว่าทางใดถูกทางใดผิดเราก็บ่รู้เนาะ
นี่ครับ แม่นแม่นแม่น
โดยแม่น
เรื่องความแบบอันนั้นแหน่พี่น้องเอ้ย
ฝ่ายเดียวก็บ่ได้เนาะ
แม่นบางความฝ่ายเดียว
แม่น
โดย
ก็หย่าร้างกันด้วยเหตุผลที่ว่า
บ่เข้าใจ
บ่เข้าใจกันนี่ล่ะ
โดย
แม่น
พี่น้องเอ้ยเนาะ
<laughs> โดย
<laughs> ก็ถ้าว่ามีใหม่ก็ผู้ที่คุยกันแบบเข้าใจเข้ามกเข้าใจกันก็พร้อมที่จะเปิดโอกาสให้เพิ่นแล้วก็สร้างครอบครัวไปด้วยกันเนาะ
โดย
สาววันพี่น้องเอ้ย
โดย
ก็แค่ว่าเนาะเว้าได้แม่
แบบก็ยังสิคิดแบบว่าถ้าว่าได้อั่นคู่ได้คิงแบบคนไทยคำว่าคือเก่าเนาะ
อืม
พี่น้องฝั่งไทยนี่แบบว่ายังสิอยากคิดว่าสิอยู่พุ่นสิไปอยู่พุ่นอยู่บ่
ก็คิดอยู่แต่ว่าถ้ามันเป็นไปได้ก็อาจจะ
อาจจะอยู่พุ่น
อืม
<laughs> โดย
อืม
อื ม
โดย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 
ถ้าเขาหักแพงเราเนาะบ่ตีบ่
โดย โดย
แม่น
ค่า
โดย
อืม
อืม
ถ้าว่า
เอ้าโอเคจั่งใดทีมงาน
ก็โดนเติบเนาะคุยกับอัน
แม่นคุยกับน้องเพิ่นก็โดนเติบพี่น้องเอ้ย
น้องเพิ่นพี่น้อง โดยโดย
เออเจ็ดก่อนนั่นก็สิได้เอาเพจเอาไลน์เพิ่นไว้เนาะ
แม่น
เดี๋ยวเอาให้ค่าบัตรเติมเงินทางอัน
โดย
อ่าสาววันเพิ่นพี่น้องก่อนก่อน
อืมใส่เด้
ให้สาวว่าเติมเงิน
ขอบใจหลายๆ
โดย
เจ้าให้แล้วนะ <laughs> เจ้าประชาติแล้วใช่
โดยขอบใจหลายๆโดยขอบใจหลาย
เด้อสาววัน
เนี่ยละค่าบัตรเติมเงินพอได้โทรหาลูกหาเต้า
ๆโดยขอบใจหลายๆ โดย
อ่าแม่นจั่งใดก็เป็นกำลังใจให้สู้ๆเด้อทางด้านสาววัน
อืม แม่นเป็นกำลังใจให้
โดยโดย
ให้เจอคนที่ดีๆเนาะแล้วก็
แม่นเจอคนที่ดีที่ใช่
โดย
แม่นคน
โดย
ที่จะมาสร้าง
ที่ว่า
ขอบใจ
ครอบครัว
เข้าใจกัน
หลายๆโดย
ด้วยกันจริงใจหั้นล่ะพี่น้องเอ้ย
แม่น
ขอบใจหลาย
โดยโดย
โดยอ่ะสบาย
เอาโอเค
ๆ เออสบาย
ดีเด้อ
สบายดี
ดีสบายดี
โดยโดย